หกสิบหกเลขเบิ้ลอาละวาด พี่น้องจ๋าฟังนะเลขเบิ้ลอาละวาดมันเบิ้ลอะไรมาบ้างแล้วหนึ่งหนึ่งเบิ้ลไปแล้ว ห้าห้าเบิ้ลไปแล้วแล้วก็เก้าเก้าเบิ้ลไปแล้ว เบิ้ลเฉพาะเลขคี่ด้วยพี่น้องเบิ้ลเฉพาะเลขคี่เลขคี่ที่ยังไม่เบิ้ลเหลือสองตัวคือสามสาม เลขก็เจ็ดเจ็ด มิฉะนั้นเลขงวดนี้เบิ้ลมีโอกาสมาคือวันที่สอง คือ เจ็ดเจ็ดเอาไปตัวหนึ่งก่อนเลย พี่น้องเจ็ดเจ็ดไปก่อน เบิ้ลมีงวดนี้ พระอาจารย์กอไม่ฟันเลขเบิ้ล เป็นคนที่แอนตี้เลขเบิ้ลมากคือข่อยบ่มัก ไปอย่างเราคือฟันเบิ้ล ทุกวันที่หนึ่งเนี่ยคือวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยวันที่หนึ่งมันจะชอบออกเลขเบิ้ลตลอดเลยคุณไปย้อนดู นะ มีวันที่หนึ่งน่ะมันออกหนึ่งหนึ่ง มีวันที่หนึ่งมาออกห้าห้า มีวันที่หนึ่งมาออกเก้าเก้า ถ้ามันจะมางวดนี้วันที่สองมาเจ็ดเจ็ดได้ไหมเพราะว่าฟันเม็ดเดียวเจ็ดเจ็ดเลย นะพี่น้องเจ็ดเจ็ดให้ดูเลยชมถูกใจไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะพี่สาวเจ็ดเจ็ดเนี่ยติดไว้เผื่อมันมาคุณกรี๊ดเลยไม่ต้องกลับซื้อได้ง่ายด้วยอ่ะอาจารย์จะฟันเลขตัวรองก่อนนะ อาจารย์จะฟันเลข เบิ่งเลย แปดห้าดังทั่วบ้านทั่วเมืองปล่อยเฉพาะเล็กมันหลายพี่น้องงานหลายนะงานอาจารย์มันเยอะนะอ่ะต่อไปเอาเน้นอีกเลยนะเราไม่ต้องดูเราไม่ต้องดูตัวนี้หรอกเพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะเขียนเลยเน้นหนักๆเลยเพราะว่าเอาไปซื้อลอตเตอรี่เด้อ ฟังอาจารย์นะหาลอตเตอรี่เลยแปดห้า เลขสวยเลขดังมีโอกาสมา ในงวดนี้นะ ต่อไป แปด แปดอะไรรู้ไหมแปดสาม เอาเลยพี่น้อง เนี่ย เน้นเลขดังให้เลย นี่ นี่คือเลขดัง อย่าลืมกดแชร์ให้อาจารย์นะกดแชร์ปล่อยเรื่อยๆพี่น้องนะดูดูเสร็จแล้วปล่อยปล่อยแบบต่อเนื่องเลย แปดห้า แปดสาม คนไหนจะเข้ากลุ่มอาจารย์จิ้มลิงก์ข้างล่างเด้อเข้ากลุ่มห้อง V นะกลุ่มอาจารย์ กลุ่ม วี ไอ พี เข้ากลุ่มฟรีไม่ต้องเสียค่าบริการ นี่คือหลักแปด นี่คือตัวเด่นสองตัวให้ดูก่อนเลยต่อไปดูตัวรองพี่น้องนี่คือสามเม็ดรอง สามเม็ดรอง นะเลขสิบตัวไม่สามารถซื้อหมดได้ มันมีอั้นบ้าง ถ้าตัวไหนอั้นอาจารย์เคยสอนอยู่ว่าตัดออกไปได้สมมติว่าตัวนี้มันดังมากมันมันจ่ายครึ่งเดียวตัดออกไม่ต้องไปซื้อตัวนี้มันจ่ายครึ่งเดียวตัดออกเหลือตัวที่มันจ่ายเต็มเราก็ซื้อก็ได้พี่น้องลุ้นเอาแค่นั้นแหละเนาะลุ้นเอาตัวที่มันแบบว่า สักสักสี่ตัวห้าตัวเอามันซื้อได้แค่นี้ก็วัดดวงไปเลยเผื่อมันเข้าเป๊ะๆส่วนตัวไหนที่มันให้น้อยเราก็ไม่ต้องไปสนใจ มันมันออกมามันไม่คุ้มค่า กาออกเลยพี่น้องนะถ้าอาจารย์คิดว่านะทุกคนนี้ฝีมือดีอยู่แล้วอาจารย์คิดว่าดูก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนที่อาจารย์บอกคุณดูก่อนนี้คุณไปฟาดก่อนเลยนะดูต่อพี่น้องแปด ระวังเม็ดนี้สวยนะ แปดสอง นะมีแปดสอง เอ้าดูต่อพี่น้อง แปดต่อไป คุณรู้ไหมว่าแปดอะไรแปด แปดหนึ่งดูไปเรื่อยๆเลย แปดหนึ่งพวกนี้คัดมาเรียบร้อยเลย แปดหนึ่ง ต่อไปพี่น้องแปด มีแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดสามต่อไปแปด ศูนย์ นะ เลือกเลย ชอบตัวไหนเน้นตัวนั้น ชอบที่อาจารย์วงกลมๆสีเหลืองจัดตัวนั้นเลย ฟังนะอาจารย์จะใกล้จะปิดไลฟ์สดแล้วเหลืออีกสี่เม็ดคอยปิดคอยลบทิมไม่ต้องมาถามอีก นี่ นี่คือเลขทูบนะไปจุดมานี่เลขสามตัวนี่เจ็ดสองเจ็ดจำไว้นะคุณจำไว้นะ ซื้อให้ได้ซื้อให้เป็นสามตัวตรง คูณสามสามตัวตรง อ่ะนี่นี่คือเลขทูบไปจุดมาแล้วเพราะว่าเลขเลขอาจารย์นี่สามอ่าสามตัวอ่าสามเม็ดนี้จะมีแค่สองฝั่งแค่นั้นไม่มีอะไรอีกนะต่อไปมาดูสองตัวเน้น นะเจ็ดเจ็ด ต่อไปเลยเจ็ดอะไรดีเจ็ดสอง ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ดังมากเจ็ดสอง จำไว้นะสื่อบอได้ลอตเตอรี่บ่มีขาย อันอีกต่างหากเอาคอยบอกตรงนะ คันเลขตัวนี้บ่อันเหยียบปากอาจารย์ก่อเลยเอาไป คอยสิบอกตรง คันเลขตัวนี้บ่อันตีนสนตีนเหยียบปากคอยโลด คอยปล่อยโดนโดนตัวนี้เลขทูบตัวนี้อาจารย์จุดจุดทูบมาได้ เสื้อว่าตัวนี้อัน มีอันแน่นอนตัวนี้ คอยบอกตรงๆนี่ ถ้าเธอเบิ้งเด้อเธอเบิ้งบ่เสียคอยว่าคันบ่อันนี่ตีนอย่าปากคอยโลดไป <laughs> เออคอยกล้าพิสูจน์ให้เลยเจ็ดสองเนี่ย นี่นี่นี่ มักคอยกับมักได้คอยซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว นี่ อีพี่พี่น้องเอ้ยอาจารย์จุดธูปอ่าให้เพิ่นไปจุดธูปได้ ได้เจ็ดสอง ได้เจ็ดสองเนี่ยนี่อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่มาเนี่ย ห้าใบซื้อมาตั้งแต่วันแรกที่จุดเลยนะได้สองเจ็ดเนี่ย เก้าสองเจ็ดห้าใบสามสิบล้าน ไม่มีขายแล้วไม่ต้องไปถามหาบ่มีดอกพี่น้องขายดีให้ สองใบสองเจ็ด สิบสองล้านบ่ต้องไปหาบ่มีเลขดังเสื้อข่อยรถเลขดัง หาไปก็บ่มีดอก นี่ดังมากนี่ โอเคบอ นี่อาจารย์ยังไปซื้อมาแต่มือแรกปุ่นนะเพื่อนว่าเลขดังแห้งเด้ขนาดคนขายลอตเตอรี่ก็ว่าดังเงิน อ่ะดูต่อไป มีเจ็ดเจ็ดมีเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองนี่มันคล้ายๆว่าเลขเหมือนกันนะพี่น้องคือเจ็ดสองตัวก็ได้ตีเป็นเจ็ดสองตัวก็ได้นะเนี่ย เจ็ดห้า เจ็ดห้าพี่น้อง ปัดโท ลอตเตอรี่ไปซื้อมากคือกันก็ของพี่สาวแต่ว่า เมื่อเป็นอาจารย์ถือรางวัลใหญ่บ่ เมื่อเป็นอาจารย์ก่อนจะถึงสามสิบล้านสบพี่คุณหญิงตาย ว้าย คุณหญิงตายถ้าอาจารย์ถูกรางวัลใหญ่นะอาจารย์จะให้ทิปคุณนะ ภาวนาให้ถูกนะ <laughs> โอ้ยเลขคือกัน เจ็ดห้าเป็นเลขเด่นไหมนี่ อัดโหลด นี่ เลขเลขอัดเลขเด่นอาจารย์มีมีสี่เม็ดนะมีเจ็ดสองมีเจ็ดห้ามีแปดสามมี เลขสี่ตัวนี้อาจารย์จะขอบอกจากใจนะ เป็นเลขอั้น เข้านอนเจ็ดศูนย์สักเม็ดหนึ่งเผื่อเอาไว้เจ็ดหนึ่งไม่เอานะเจ็ดหนึ่งมันออกไปแล้วเจ็ดศูนย์อ่ะเจ็ดศูนย์พี่น้อง capture ชุดเต็ม อาจารย์จะให้ดูนะอันนี้คือชุดเต็มเพจสำนักอาจารย์กอแต่ไม่ต้องแคปฟังอาจารย์นะคุณไม่ต้องแคปคุณแคปตัวนี้ คุณแคปตัวนี้เอาดูตัวนี้ก่อนนะ ให้แคปแล้วแชร์ให้เพื่อนดู คุณแคปแบบนี้เลย นี่คือ วันที่สองเนาะเลขออกแต่มันเป็นวันแรงงานมันเป็นการเคลื่อนนะอันนี้จะเป็นชุดสามตัวคุณแคป คุณแคปแบบนี้เอาไว้แล้วแชร์ให้เพื่อน หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ต่อไปต่อไปเป็นชุดเต็มดูตัวนี้ดีกว่าดูง่ายกว่า อันนี้อาจารย์ฟันให้ดูเฉยๆเดี๋ยวแคปต่อนะคุณแคปต่อเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านี่คือชุดเต็มเพจสำนักอาจารย์กออันเดียวกันเจ็ดสองคือตัวนี้แหละสามตัวตรงอันเดียวกันแต่อาจารย์แยกมาให้ดูเฉยๆ คุณแคปเอาเลย แล้วแชร์ให้เพื่อนดู ขอให้ทุกคนโชคดีความจนนั้นจงมาลายหายไปกับแฟนกับแฟนเพจอาจารย์กอสายรูดเด้งเด้าทุกคน คนไหนจะเข้ากลุ่มอาจารย์จิ้มลิงก์เข้ากลุ่มอาจารย์ได้เลยก็ให้ครบหมดแล้วนะเนาะแนวทางอาจารย์แจกให้หมดแล้วนะ ไม่มี